มหาศึกแห่งสัจธรรม ยกที่ 5 ว่าด้วย กฎแห่งเหตุและผล เจริญพรโยมวสนา ยกนี้ถือเป็นยกที่สำคัญที่สุดยกหนึ่ง เพราะทั้งวิทยาศาสตร์และพระพุทธศาสนาต่างก็ตั้งอยู่บนรากฐานที่ว่า ทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาอย่างเลื่อนลอย คำถามในยกนี้จึงมีอยู่ว่า แต่ละศาสตร์มีมุมมองต่อกฎแห่งเหตุและผลนี้อย่างไร กลไกของมันทำงานอย่างไร และขอบเขตของมันครอบคลุมไปถึงไหน ขอเชิญนักชกจากมุมแดง วิทยาศาสตร์กายภาพ ผู้ยึดมั่นในหลักการแห่งเหตุภาพอย่างเคร่งครัด ขึ้นมาแสดงทัศนะก่อน
ในฐานะตัวแทนของมุมแดง กฎแห่งเหตุและผลในทางวิทยาศาสตร์นั้น มีความชัดเจน ตรงไปตรงมา และสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการทดลองซ้ำๆ เจ้าค่ะ หลักการสำคัญมีอยู่ว่าทุกปรากฏการณ์ย่อมมีสาเหตุมาจากปรากฏการณ์ก่อนหน้า หรือที่เรียกว่าหลักการเหตุภาพ ซึ่งมีลักษณะสำคัญดังนี้ 1 คือ เป็นไปตามกฎทางกายภาพ ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลนั้นไม่ได้เป็นไปตามอำเภอใจ แต่ดำเนินไปตามกฎทางฟิสิกส์ที่แน่นอน เช่น กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน หรือกฎทางอุณหพลศาสตร์ เราสามารถทำนายผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำ ถ้าเรารู้สภาวะเริ่มต้นทั้งหมด 2 คือ เน้นเหตุผลทางวัตถุ วิทยาศาสตร์จะมองหาเหตุผลในเชิงกายภาพเท่านั้น เช่น ลูกแอปเปิลหล่นลงพื้น เพราะมีแรงโน้มถ่วง ไม่ใช่เพราะมีเจตนง หรือพลังลึกลับใดๆ และ 3 คือ ขอบเขตครอบคลุมโลกทางกายภาพ กฎแห่งเหตุและผลของวิทยาศาสตร์นั้น ใช้อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ในโลกของสสารและพลังงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่การชนกันของอนุภาค ไปจนถึงการระเบิดของซูเปอร์โนวา ดังนั้นสำหรับวิทยาศาสตร์แล้ว กฎแห่งเหตุและผลก็คือกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติ ที่ควบคุมโลกทางวัตถุทำให้จักรวาลนี้มีระเบียบ และสามารถศึกษาทำความเข้าใจได้ นี่คือคำตอบของมุมแดงเจ้าค่ะ
เป็นคำอธิบายที่หนักแน่นและชัดเจนยิ่งนัก แสดงให้เห็นถึงความมีระเบียบวินัยของจักรวาลในมุมมองทางกายภาพ เอาล่ะ ถึงคราวของนักชกจากมุมน้ำเงินบ้าง พระอภิธรรม ท่านมีทัศนะต่อกฎแห่งเหตุและผลที่ลึกซึ้งและครอบคลุมนี้ว่าอย่างไร เชิญโยม
ในฐานะตัวแทนของมุมน้ำเงิน พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบกฎแห่งเหตุและผลที่ครอบคลุมและละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นมากเจ้าค่ะ เพราะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่โลกทางวัตถุ แต่ยังครอบคลุมไปถึงโลกทางจิตใจ และภพภูมิแห่งการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมด กฎนั้นมีชื่อเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท และกฎแห่งกรรม ซึ่งถูกอธิบายอย่างละเอียดที่สุดในมหาปัฏฐาน หรือปัจจัย 24 ลักษณะสำคัญของกฎแห่งเหตุและผลในทางพระอภิธรรมคือ 1 คือ ครอบคลุมทั้งนามและรูป เหตุปัจจัยไม่ได้มีแค่เรื่องทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรื่องของจิตใจด้วย เช่น อวิชชา คือความไม่รู้ เป็นเหตุให้เกิดสังขาร คือการปรุงแต่งกรรม และตัณหา คือความอยาก เป็นเหตุให้เกิดอุปทาน คือความยึดมั่น จะเห็นว่าเหตุผลทางจิตใจนั้น เป็นตัวขับเคลื่อนวงจรทั้งหมด 2 คือ เน้นที่เจตนาเป็นสำคัญ หัวใจของกฎแห่งกรรม คือเจตนา เจตนาในการกระทำทางกาย วาจา ใจ นี่เองคือเหตุที่ทรงพลังที่สุด ที่จะสร้างผลหรือวิบาก ให้เกิดขึ้นได้ข้ามภพข้ามชาติ และ 3 คือ เป็นโครงข่ายที่ซับซ้อนด้วยปัจจัย 24 ความสัมพันธ์ของเหตุและผล ไม่ใช่แบบหนึ่งต่อหนึ่งที่เรียบง่าย แต่เป็นเหมือนตาข่ายที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน เหตุหนึ่งอาจให้ผลหลายอย่าง และผลอย่างหนึ่งก็อาจมาจากหลายเหตุ ดังที่เราได้ศึกษากันมาในมหาปัฏฐาน ว่ามีทั้งปัจจัยที่เกิดพร้อมกัน เกิดก่อน เกิดหลัง เป็นที่อาศัย หรือเป็นผู้นำทางเป็นต้น ดังนั้นสำหรับพระอภิธรรมแล้ว กฎแห่งเหตุและผล คือธรรมะอันลึกซึ้งที่อธิบายทุกสรรพสิ่ง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทั้งทางกายและทางใจทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตของเรานี้ไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตา แต่ถูกกำหนดโดยเหตุปัจจัยที่เราสร้างขึ้นเองทั้งสิ้นเจ้าค่ะ
สาธุ เป็นการขยายขอบเขตของกฎแห่งเหตุและผล ไปสู่มิติของจิตใจได้อย่างสมบูรณ์แบบ บัดนี้ทั้งสองฝ่ายได้แสดงทัศนะที่ยิ่งใหญ่ของตนออกมาแล้ว อาตมาจะขอวิเคราะห์ชี้ประเด็นในยกนี้ ประเด็นที่ 1 ว่าด้วยขอบเขตของกฎ วิทยาศาสตร์จำกัดขอบเขตของกฎแห่งเหตุและผลไว้ที่โลกทางกายภาพเท่านั้น และไม่ได้ก้าวล่วงไปในเรื่องของจิตใจหรือเจตนา ในขณะที่พระอภิธรรมขยายขอบเขตของกฎนี้ให้ครอบคลุมทั้งโลกทางกายภาพและโลกทางจิตใจ โดยชี้ว่าเหตุทางใจนั้นเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด ประเด็นที่ 2 ว่าด้วยความซับซ้อนของความสัมพันธ์ วิทยาศาสตร์มักมองความสัมพันธ์ของเหตุและผลเป็นเส้นตรงและทำนายได้ชัดเจน ส่วนพระอภิธรรมมองเป็นโครงข่ายที่ซับซ้อนด้วยปัจจัย 24 ทำให้ผลลัพธ์บางอย่างดูเหมือนจะคาดเดาได้ยาก แต่ก็ยังคงอยู่ใต้กฎเกณฑ์เสมอ คำตัดสินในยกที่ 5 ในยกนี้อาตมาต้องขอยกให้พระอภิธรรมเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างชัดเจน เหตุผลก็คือ เพราะพระอภิธรรมได้ให้คำอธิบายที่ครอบคลุมและสมบูรณ์มากกว่า ในขณะที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้เพียงครึ่งหนึ่งของความจริง คือโลกทางกายภาพ แต่พระอภิธรรมสามารถอธิบายได้ทั้งหมด คือทั้งโลกทางกายภาพ และโลกทางจิตใจ ซึ่งเป็นต้นเหตุของทุกข์ทั้งปวง กฎแห่งเหตุและผลของพระอภิธรรม ไม่ได้ขัดแย้งกับกฎของวิทยาศาสตร์เลย แต่เป็นเหมือนกรอบที่ใหญ่กว่า ที่โอบอุ้มกฎทางฟิสิกส์เอาไว้ กฎทางฟิสิกส์สามารถอธิบายได้ว่าทำไมลูกศรจึงพุ่งไปข้างหน้า แต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมนายพรานจึงมีเจตนาที่จะยิงลูกศรนั้นออกไป ซึ่งพระอภิธรรมสามารถอธิบายได้ ยกนี้จึงเป็นยกที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของพระพุทธศาสนาในการมองโลกอย่างองค์รวม ยกต่อไป เราจะมาดูกันว่า ผู้สังเกตการณ์หรือตัวเราเองนั้นมีบทบาทอย่างไรต่อความจริงที่เราเห็น